อ่ากราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้คน
โดยเฉพาะนางเอกนะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ถนนคนเดิน
สักพักไปอยู่กับ
อำเภอเขมราฐเนาะครับเนาะคนกำลังมาเต็มครับมาเบิ่ง
เครื่องอารมณ์รับทุกอย่าง
การฟ้อนของบรรยากาศถนนคนเดินครับเนาะ
ครับผม
จั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวซุมสิพาไปเบิ่งบัดทีนี้
ครับผม
สิบ่เว้าเลยเด้อบัดทีนี้อ่าเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องเอ้ย
รักแต่ขยะนะฮะ หัวใจไม่รัก
ไป
นะฮะ ทั้งสี่ห้องนะ ก็ เขมราฐเราเป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ สร้าง ชื่อเสียงนะครับ สำหรับจุดแรกเดินเดินไปตรงโน้นนะครับ ขวามือผมครับ เดินตรงไปครับเดินตรงไป
ทางใดแม่ มาทางไทย
หลังเคารพธงชาตินะครับเราก็จะมีการแสดงนะฮะ สี่แยกไกรลาศนะฮะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละ
หัวใจกล้าแกร่ง ขอยิ้มแป้งเบิ่งแยงก้าวไป บุญเข้าพรรษา คนเที่ยวงามหลาย เดินหาดวัดใต้เที่ยวหาดเหนือยามแลง เบิ่งหอยสร้างแปลงเบิ่งผาแต้มแทนใจ สื่อความหมายว่าแผ่นดินเคยห่วงแยง บอกลูกผู้บน ทุกคนเบิ่งแยง ช่วยกันสร้างแปลงแผ่นดินบุญด้วยความดี